อ้าวกำลังถอย อ้าว ถอย ถอย พี่ดูทางพี่ดูข้างหลังด้วยมีรถซ้ายรถขวาเปล่าเบาๆเบา
ไม่มีไปเลย ระวังชนรถนู่นด้วย
ไปไหนอ่ะ
มาจะถ่ายวิดีโอ
เออ ถ่ายแล้วไป ไปอีก
กลับไปเลย กลับไปบ้านตะแก้วนู่นไม่มีรถละ
ไปดิ ไปร้อยเหมือนกันนะ
ไปตะแก้ว ที่นอนนี่คืนไหมสงสัยไม่อยากกลับแล้วมีรถแบบเนี้ย
ถ้าขี่รถไปแล้วพี่บอกว่าอ้อมตรงนี้เลยเหรอ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเข้ามา
ไม่มาไม่ใช่
ไป
ไปเลยไปไป ไปจนถึงบ้านเลย
อ้าวเลี้ยวกลับมา
เลี้ยวไป ไปตอนเลี้ยวกลับมาเนี่ยมันเพราะว่ากลัวรถได้
โห เก่งมากเลยอ่ะ
เข้าเลยเหรอเดี๋ยวมันจะ
ครับ
ระเบิด
อ้าว เข้าไปเลย เก็บก่อน
แต่เต็มๆอยู่อ่ะ3-4 วันนู่น